สวัสดีค่ะ อาจารย์รภัทรเอกนิธิเศรษฐ์นะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ หรือว่า MALE REPRODUCTIVE SYSTEM นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายเนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญนะคะ ก็คือการสร้างเชื้ออสุจิหรือว่าสเปิร์มนั่นเองนะคะ แล้วก็ปล่อยเชื้ออสุจิเนี่ยเข้าสู่ช่องคลอดของเพศหญิงนะคะ ซึ่งหน้าที่นี้เนี่ยต้องอาศัยโครงสร้าง 4 กลุ่มด้วยกันนะคะ มาดูกลุ่มแรกเลยก็คือ testis หรือว่าลูกอัณฑะนั่นเองนะคะ จะทำหน้าที่ผลิตสเปิร์มนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนเพศชายนะคะ ใครรู้บ้างว่าฮอร์โมนเพศชายชื่ออะไร ยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากเลย ก็คือเทสโทสเตอโรนนั่นเองนะคะ แล้วก็มาดูกลุ่มที่ 2 ค่ะ accessory glands นะคะ ต่อมสร้างน้ำเมือกค่ะ เพื่อที่จะนำสเปิร์มเนี่ยไปสู่อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกของเพศชายนะคะ หรือว่า penis นะคะ หรือว่าองคชาตนั่นเองค่ะ น้ำที่สร้างนะคะ เมื่อรวมกับเชื้ออสุจิเนี่ยจะเรียกว่าซีเมนนะคะ ต่อมเหล่านี้นะคะก็ได้แก่ seminal vesicle นะคะ prostate gland นะคะ แล้วก็ bulbourethral gland นะคะ หรือว่า Cowper's gland นะคะ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจมากขึ้นนะคะ ให้นักศึกษาไปดูรูปแสดงอวัยวะสืบพันธุ์ของเพศชายประกอบด้วยนะคะ มาดูกลุ่มที่ 3 กันบ้างนะคะ accessory duct นะคะทำหน้าที่เก็บค่ะ แล้วก็นำซีเมนต์นะคะ ไปสู่ penis ค่ะ ก็ได้แก่ epididymis นะคะ แล้วก็ vas deferens นะคะ แล้วก็ ejaculatory duct นะคะ มาดูกลุ่มที่ 4 กันบ้างนะคะ penis นะคะ เป็นตัวนำซีเมนต์นะคะ เข้าสู่ช่องคลอดของเพศหญิงในระหว่างที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่นะคะ มาดูกลุ่มแรกนะคะ testis หรือว่าลูกอัณฑะนี่นะคะ จะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายค่ะ ที่ทำหน้าที่สร้างสเปิร์มหรือว่าสเปอร์มาโตซัวนะคะ ในระหว่างที่มีการเจริญของทารกในครรภ์นะคะ ถุงอัณฑะเนี่ยจะเลื่อนลงมาอยู่ในช่องตรงขาหนีบนะคะ หรือว่า inguinal canal นะคะ ต่อมาเดือนที่ 7 นะคะ ก็จะเลื่อนลงมาอยู่ในถุงอัณฑะหรือว่า scrotum นะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ตามปกติของลูกอัณฑะค่ะ เนื่องจากว่าลูกอัณฑะเนี่ยนะคะ อยู่ใน scrotum เนี่ยซึ่งอยู่ภายนอกร่างกายค่ะ ดังนั้นอุณหภูมิภายในถุงอัณฑะนะคะ ก็จะต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายประมาณ 3 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ซึ่งมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับการสร้างสเปิร์มและก็การดำรงชีวิตของสเปิร์มด้วยนะคะ ลูกอัณฑะเนี่ยนะคะก็จะมีรูปร่างเป็นรูปไข่นะคะ น้ำหนักประมาณ 10-14 กรัมค่ะ แล้วก็มีขนาดประมาณ5คูณ2.5 เซนติเมตรนะคะ ถูกหุ้มด้วยถุงเนื้อเยื่อพังผืดนะคะ ก็คือ tunica albuginea นะคะ ถุงนี้นะคะจะยื่นเข้าไปในลูกอัณฑะ แล้วก็แบ่งอัณฑะเนี่ยออกเป็นกลีบๆนะคะ แล้วภายใน testis เนี่ยประกอบด้วย seminiferous tubules นะคะ ข้างละประมาณ 800 ท่อเลยค่ะ เมื่อรวมความยาวของท่อนี้ทั้งสองข้างนี้นะคะ จะได้ประมาณ 225 เมตรนะคะ ผนังของ seminiferous tubules นะคะ จะบุด้วย germinal tissue ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยเซลล์ 2 ชนิดนะคะ ก็ได้แก่ spermatogenic cells นะคะ แล้วก็ sustentacular cells นะคะ มาดูนักศึกษาไปดูภาพแสดงลูกอัณฑะนะคะ ที่เป็นลูกอัณฑะสองซีกนะคะ ภายในก็จะเห็นท่อ seminiferous tubule เป็นจำนวนมากนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดู spermatogenic cells นะคะ ประกอบด้วย spermatogonia นะคะ spermatocytes และก็ spermatids นะคะ ซึ่งจะเจริญต่อไปเป็น mature sperm นะคะ หรือว่าเชื้ออสุจินั่นเองค่ะ ขบวนการเจริญเป็น mature sperm นะคะ เรียกว่า spermatogenesis นะคะ ส่วน sustentacular นะคะ จะทำหน้าที่ให้อาหารแก่สเปิร์มค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ เพื่อช่วยในการเคลื่อนขึ้นสู่ tubule ของ germ cell นะคะ ปัจจุบันเนี่ยพบว่า Sertoli cell นะคะ มีหน้าที่ในการนำเทสโทสเตอโรนเนี่ยไปสู่ลูเมนของ tubule นะคะ โดยการที่เขาเนี่ยสร้าง androgen binding protein นะคะ ในระหว่าง seminiferous tubule นะคะ จะมีกลุ่มของ endocrine cells นะคะ ก็คือเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนนั่นเองนะคะ มีชื่อเรียกว่า interstitial endocrinocyte นะคะ หรือว่า Leydig cells นะคะ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเพศชายก็คือแอนโดรเจนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเทสโทสเตอโรนนั่นเองนะคะ Basement membrane ของ seminiferous tubule นะคะ จะมีส่วนสำคัญค่ะในการป้องกันนะคะ ไม่ให้โปรตีนผ่านเข้าไปใน seminiferous tubule ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวป้องกันค่ะ ไม่ให้เซรั่มแอนติบอดีทำปฏิกิริยากับเชื้ออสุจินะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ นักศึกษาไปดูรูปภาพประกอบจากในหนังสือนะคะ มาดู accessory ducts กันบ้างนะคะ ก็มีสเปิร์มค่ะ เมื่อสร้างจาก testis แล้วนะคะ จะถูกนำเข้าสู่ penis โดยระบบท่อนะคะ ซึ่งประกอบด้วย epididymis ductus deferens นะคะ ejaculatory duct นะคะ แล้วก็ urethra ค่ะ มาดู epididymis นะคะ เป็นก้อนที่ประกอบด้วยท่อนะคะ ขดไปมาเป็นรูปร่างตัว C ค่ะ วางพาดอยู่บน testis นะคะ และ seminiferous tubules เนี่ยนะคะ จะไปรวมกันตรงบริเวณด้านหลังของ testis นะคะ ตรงนี้จะเรียกว่า mediastinum testis นั่นเองนะคะ และลักษณะของท่อเนี่ยจะยืดตรงนะคะ เรียกว่า tubuli recti นะคะ ซึ่งจะเปิดเข้าสู่กลุ่มของท่อเล็กๆนะคะ จะเรียกว่า rete testis นะคะ จากนี้นะคะจะเข้าสู่ ductuli efferentes นะคะ หรือว่า efferent ducts นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 15-20 ท่อด้วยกันนะคะ ท่อเหล่านี้นะคะ จะแทงทะลุชั้น tunica albuginea นะคะ ที่ส่วนบนของ testis ค่ะ และก็เข้าสู่ส่วน head ของ epididymis นะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อขดไปมานะคะ วัดความยาวได้ประมาณ 4 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้ายืดออกค่ะ ก็จะยาวขึ้นเป็น 6 เมตรนะคะ epididymis นะคะ ประกอบด้วยส่วน head นะคะ body แล้วก็ tail นะคะ ซึ่งอยู่ตรงส่วนล่างสุดของ testis นะคะ ซึ่งท่อเนี่ยจะขดตัวน้อยลงค่ะ และย้อนกลับขึ้นไปเป็น ductus deferens นะคะ เยื่อบุผิวของ epididymis นะคะ จะเป็น columnar epithelium นะคะ แล้วก็จะมี cilia ด้วยนะคะ epididymis นะคะ จะมีหน้าที่สำคัญ 3 อย่างก็ได้แก่ เก็บสเปิร์มไว้จนกว่าจะโตเต็มที่นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะหลั่งออกไปค่ะ แล้วก็เป็นทางผ่านของสเปิร์มนะคะ จาก testis นะคะ ถึง ejaculatory duct นั่นเองนะคะ แล้วก็บีบไล่สเปิร์มเนี่ยไปสู่ penis ค่ะ โดยอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบที่อยู่รอบๆท่อนั่นเองนะคะสเปิร์มที่เจริญเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะออกจาก seminiferous tubule นะคะ แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าสู่ epididymis นะคะ การเดินทางผ่าน epididymis นะคะ อาจจะใช้เวลาเพียงเล็กน้อยค่ะ ก็คือ 10 วันหรืออาจจะยาวนานถึง 4-5 สัปดาห์นะคะ จนกระทั่งสเปิร์มเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ สเปิร์มก็ยังสามารถผสมพันธุ์ได้นะคะ ในขณะที่ยังอยู่ใน epididymis ค่ะ แล้วก็ ductus deferens นะคะ ได้ยาวนานถึง 1 เดือนเลยค่ะ ถ้ายังไม่มีการขับออกนะคะ สเปิร์มก็จะเสื่อมสลายไปเองค่ะ ให้นักศึกษาไปดูรูปภาพอวัยวะเพศชายเป็นส่วนประกอบนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นเนาะ มาดูที่ ductus deferens นะคะ เดิมทีเนี่ยเรียกว่า vas deferens นะคะ หรือว่า sperm duct ค่ะ เป็นท่อที่ต่อจาก ductus epididymis นะคะ มีความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ ไปสิ้นสุดที่ ejaculatory duct ค่ะ ทางเดินของ ductus deferens นะคะ จะออกจาก epididymis นะคะ เข้ามาอยู่ใน spermatic cord นะคะ แล้วก็ inguinal canal ค่ะ แล้วผ่านไปทางด้านหลังของกระเพาะปัสสาวะนะคะ ทอดคู่กับต่อม seminal vesicle นะคะ แล้วก็ไปเปิดเข้าสู่ ejaculatory duct ค่ะ ejaculatory duct ductus deferens นะคะ ขณะที่ทอดคู่กับ seminal vesicle ค่ะ จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เรียกว่า ampulla sperm นะคะ อาจจะเก็บอยู่ใน ampulla ก่อนที่จะมีการหลั่งนะคะ เยื่อบุผิวของ ductus deferens นะคะ จะเป็น pseudo stratified columnar epithelium ผนังประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบหนา 3 ชั้นค่ะ มีเส้นประสาทซิมพาเทติกจาก pelvic plexus นะคะ มาสิ้นสุดที่กล้ามเนื้อเรียบนี้ กระตุ้นเส้นประสาทเหล่านี้ทำให้เกิดการบีบตัวค่ะ แล้วก็ทำให้สเปิร์มเคลื่อนตัวไปข้างหน้าไปสู่ ejaculatory duct นะคะ ที่มีกล้ามเนื้อหนาค่ะ ทำให้ ductus deferens นะคะ มีรูปร่างคล้ายเป็นแท่งแข็งค่ะ ซึ่งสามารถคลำได้ชัดเจนผ่านชั้นผิวของ scrotum นะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากค่ะในการทำหมันชายนะคะ หรือว่า vasectomy นะคะ ejaculatory duct นะคะ ส่วนปลายของ ampulla ของ ductus deferens นะคะ จะติดต่อกับปลายของ seminal vesicle ค่ะ ทำให้กลายเป็นท่อนะคะ ที่เรียกว่า ejaculatory duct นะคะ จะยาวประมาณ2เซนติเมตรค่ะ ทอดผ่านต่อมลูกหมากหรือว่า prostate gland นะคะ แล้วก็ไปเปิดที่ท่อปัสสาวะค่ะ urethra นะคะ หรือว่าท่อปัสสาวะผู้ชายเนี่ยส่วนท้ายสุดเป็นส่วนท้ายสุดของระบบสืบพันธุ์เพศชายเลยนะคะ ท่อปัสสาวะนะคะจะเริ่มต้นจากกระเพาะปัสสาวะค่ะ จะผ่านต่อมลูกหมากนะคะ แล้วก็เข้าไปอยู่ใน penis นะคะ ให้นักศึกษาไปดูรูปเพิ่มนะคะ penis หรือว่าองคชาตนะคะ จะมีหน้าที่ 2 อย่างก็คือเป็นทางผ่านของปัสสาวะค่ะ แล้วก็น้ำอสุจินะคะ ในขณะที่มี ejaculation penis นะคะ จะประกอบด้วยแท่งทรงกระบอก 3 แท่งนะคะ ซึ่งเป็น erectile tissue นะคะ ได้แก่ corpus cavernosum 2 แท่งนะคะ แล้วก็ corpus spongiosum 1 แท่งค่ะ แล้วภายในแท่งนี้นะคะ จะมี urethra ค่ะ ปลายสุดของ corpus นะคะ spongiosum เนี่ย จะบานออกค่ะ เรียกว่า glans penis นะคะ หนังที่หุ้มบริเวณ glans penis เรียกว่า prepuce นะคะ การตัด prepuce ออกนะคะ เรียกว่าการทำ circumcision นะคะ ขอบของ glans penis เรียกว่า corona เป็นบริเวณที่มีเส้นประสาทมาเลี้ยงมาก ได้แก่ corona นะคะ ได้แก่ corona นะคะจะมาต่อแล้วก็จะมี frenulum นะคะ ซึ่งมีต่อมสร้างไขมันมากนะคะ ไขมันเมื่อผสมกับเซลล์ที่หลุดลอกออกมาจาก glans penis นะคะ จะให้สารเหนียวๆคล้ายเนยเรียกว่า smegma นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้นั่นเองค่ะ corpus cavernosum นั้นนะคะ จะประกอบด้วยโพรงหลอดเลือดเป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะเรียกว่า venous sinusoid นะคะ ซึ่งจะมีความสำคัญค่ะ เวลาเกิดการแข็งตัวของ penis นะคะ หรือที่เรียกว่า erection นั่นเองนะคะ มาดู accessory glands of male reproductive tract นะคะ ต่อมต่างๆของระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ จะประกอบด้วย seminal vesicle นะคะ prostate gland นะคะ แล้วก็ bulbourethral gland นะคะ มาดูที่ seminal vesicles กันบ้างนะคะ มีลักษณะเป็นถุงนะคะ จะยาวประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังของส่วนคอของกระเพาะอาหารค่ะ และก็อยู่ระหว่าง ampulla ของ vas deferens นะคะ ปลายล่างของถุงนี้นะคะ จะแคบลงไปนะคะ และไปรวมกับ ampulla ค่ะ เกิดเป็นท่อสั้นๆนะคะ เรียกว่า ejaculatory duct ค่ะ ผนังของถุงนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ แล้วก็มีชั้นกล้ามเนื้อเรียบอยู่ข้างใต้นะคะ ผนังจะบางกว่า vas deferens นะคะ แล้วก็มีเส้นประสาทซิมพาเทติก แล้วก็ปมประสาทอยู่ที่ผนังนี้ด้วยนะคะ Seminal vesicle เนี่ยจะหลั่งของเหลวที่มีลักษณะข้นแต่ใสนะคะ ไม่พบว่ามีสเปิร์มอยู่ใน seminal vesicle นะคะ ลักษณะของ seminal vesicle นะคะ จากกล้องจุลทรรศน์ค่ะ จะมีลักษณะเป็นท่อขดไปมานะคะ มีโฟนะคะ ยื่นเข้าไปในลูเมนมากมายค่ะ epithelium ที่บุเป็น pseudo stratified epithelium นะคะ ที่ประกอบด้วย columnar cell เตี้ยๆนะคะ หรือ cuboidal cell ค่ะ รวมทั้งเซลล์กลมๆเล็กๆ แทรกอยู่ที่ฐานนะคะ มี microvilli จำนวนไม่มากนะคะ บางเซลล์เนี่ยมี flagellum ค่ะ 1 อันยื่นเข้ามาในลูเมนนะคะ ภายในไซโตพลาซึมของเซลล์นะคะ จะมีไมโตคอนเดรียค่ะ root นะคะ ER แล้วก็ secretory granule จำนวนมากนั่นเองค่ะ มาดูกันที่ prostate gland กันบ้างนะคะ ต่อมลูกหมากนะคะ เป็นต่อมที่ใหญ่ที่สุดของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายเลยนะคะ ต่อมนี้นะคะจะมีลักษณะและขนาดเนี่ยเท่ากับลูกเกาลัดนะคะ หรือว่า chestnut นั่นเองค่ะ อยู่ล้อมรอบ prostatic urethra นะคะ ต่อมลูกหมากเนี่ยเขาก็จะมีแคปซูลบางๆนะคะ ที่ประกอบด้วย dense connective tissue นะคะ ที่กล้ามเนื้อเรียบหุ้มนะคะ ซึ่งจะยื่นเข้าไปในเนื้อของ prostate ด้วยค่ะ ภายในต่อมนี้นะคะจะประกอบด้วย tubuloacinar gland นะคะ เรียงตัวกันเป็น 3 โซนด้วยกันนะคะ จากในไปนอกก็ได้แก่ mucosal gland นะคะ submucosal gland แล้วก็ main glands นะคะ จะเป็นด้วยเหตุใดยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ mucosal นะคะ แล้วก็ submucosal gland นะคะ จะเกิด จะเกิด hyperplasia นะคะในคนสูงอายุค่ะทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยแคบลงนะคะ ต่อมนี้นะคะจะสร้างของเหลวค่ะ ที่ประกอบด้วย acid phosphatase amylase นะคะ แล้วก็ fibrinolysin นะคะ fibrinolysin นะคะ ในต่อมลูกหมากของคนสูงอายุเนี่ยมักจะพบก้อนไกลโคโปรตีนนะคะ ที่มีแคลเซียม deposit อยู่ในลูเมนนะคะของต่อมพวกนี้ ก้อนพวกนี้จะมีชื่อเรียกว่า corpora amylacea นะคะ หรือว่า prostatic นะคะ concretion epithelium ค่ะ ที่บุต่อมนี้นะคะจะเป็น simple หรือว่า pseudo stratified columnar ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็น cuboidal นะคะ หรือว่าแม้แต่ squamous ก็ได้นะคะ ภายในไซโตพลาซึมนะคะจะมี rough ER จำนวนมากนะคะ จะมีGolgi complex ที่เด่นชัดค่ะ แล้วก็ยังมี secretory granules จำนวนมากอีกด้วยนะคะ ให้นักศึกษาไปดูรูปประกอบเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะ ต่อมลูกหมากนะคะในผู้ใหญ่เนี่ยจะมีขนาดกว้าง 3.4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาว 4 เซนติเมตร แล้วก็หนา 2.6 เซนติเมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็แบ่งออกได้เป็น 4 lobe นะคะ ได้แก่ lateral นะคะ จะมี 2 lobe ค่ะ median lobe นะคะ แล้วก็ posterior lobe นะคะ โดย median lobe นะคะ จะอยู่เหนือ ejaculatory duct นะคะ ส่วน posterior lobe นี่นะคะ จะอยู่ใต้ ejaculatory duct นะคะ prostatic duct นะคะ เปิดที่ prostatic sinus นะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านข้างของ urethral duct นะคะ อยู่ด้านข้างของ urethral crest นะคะ บน posterior wall ของ prostatic urethra นั่นเองนะคะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่า glandular tissue นะคะ จะอยู่ที่ posterior ค่ะ แล้วก็ dorsal นะคะ ต่อกับ prostatic urethra ค่ะ ส่วน anterior นะคะ แล้วก็ ventral เนี่ย จะต่อ urethra ค่ะ จะเป็น fibromuscular tissue นั่นเองนะคะ หลอดเลือดแดงนะคะของต่อมลูกหมากจากหลอดเลือดแดงนะคะ internal pudendal นะคะ inferior vesical นะคะ แล้วก็ middle rectal นะคะ หลอดเลือดดำของต่อมลูกหมากเนี่ยจะกว้างแล้วก็ผนังบางนะคะ ประกอบขึ้นเป็น prostatic venous plexus นะคะ รอบๆด้านข้าง แล้วก็ฐานของ prostate gland นะคะ venous plexus นี้นะคะ จะเทเข้าไปใน internal iliac vein ค่ะ แล้วก็ติดต่อกับ vesical plexus นะคะ แล้วก็ vertebral venous plexus ด้วย
ค่ะ ทางเดินของน้ำเหลืองของต่อมลูกหมากนี้นะคะ
จะไปสิ้นสุดที่ internal iliac นะคะ แล้วก็ sacral lymph nodes นะคะ หลอดน้ำเหลืองบางส่วนนะคะ จากทางด้านหลังของต่อมลูกหมากเนี่ย จะผ่านมากับหลอดน้ำเหลืองของกระเพาะปัสสาวะนะคะ ไปสู่ external iliac lymph nodes นะคะ แล้วก็บางส่วนเนี่ยจากทางด้านหน้านะคะ จะผ่านไปที่ internal iliac groups นะคะ โดยรวมกับที่มาจาก membranous urethra นะคะ เส้นประสาทที่มาสู่ต่อมลูกหมากนะคะ จะมาจาก inferior hypogastric plexus นะคะ ซึ่งจะมี preganglionic sympathetic fiber นะคะ จาก T10 ไปจนถึง L2 เลยนะคะ ส่วน parasympathetic นะคะ จะมาจาก S2 ถึง S4 นะคะ จะพบ cholinergic แล้วก็ adrenergic นะคะ nerve เป็นจำนวนมากในชั้นกล้ามเนื้อเรียบของต่อมลูกหมากนะคะ มาดูอีกอันนึงนะคะ bulbourethral glands นะคะ หรือว่า Cowper glands นะคะ หรือว่าคนจะติดปากว่าเป็นต่อม Cowper นั่นเองนะคะ เป็นต่อมที่ฝังตัวอยู่ใน urogenital diaphragm นะคะ จะเป็น compound นะคะ tubulo alveolar gland นะคะ ขนาดเล็กกว่า 1 เซนติเมตรนะคะ มีท่อไปเปิดที่ cavernous urethra secretion นะคะ ที่สร้างจากต่อมนี้นะคะ ใสแล้วก็เป็นเมือกเมือกค่ะ ทำหน้าที่เป็นตัวหล่อลื่นในช่วงแรกของการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ให้นักศึกษาไปดูรูปภาพประกอบนะคะ และในคลิปนี้นะคะสำหรับระบบสืบพันธุ์เพศชายก็จบลงแล้วนะคะ อยากให้นักศึกษากลับไปอ่านเยอะๆนะคะ แล้วก็โชคดีในการสอบค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ